สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้รายวิชาภาษาไทย ครูจะมาสอนเรื่องการเขียนเล่าเรื่องเราเคยเรียนกันหรือยังการเขียนเล่าเรื่อง วันนี้ครูจะมาสอนแล้วก็เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักความหมายของการเขียนเล่าเรื่องก่อน การเขียนเล่าเรื่องคือ การเขียนเล่าเรื่องต่างๆ เช่น นิยาย นิทาน ประวัติบุคคล ประวัติสถานที่ หรือเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งการเขียนเล่าเรื่อง ผู้เขียนนะคะ ควรเขียนให้ผู้อ่านเข้าใจได้ชัดเจน ด้วยสำนวนภาษาที่ถูกต้อง และต้องสละสลวยด้วย เพื่อที่จะให้ผู้อ่านรู้สึกอ่านแล้วมันกินใจเรานะคะ เข้าใจมากขึ้นค่ะ ต่อมาวิธีการเขียนเล่าเรื่องหนึ่งเลย เลือกอ่านเรื่องที่ตนเองสนใจก่อน และเป็นเรื่องที่น่ารู้สำหรับผู้อ่านด้วย เราต้องคำนึงถึงในข้อนี้ด้วยนะคะ เช่น นิทานที่แสดงความฉลาดของสัตว์ และของคนในการแก้ปัญหา ประวัติสถานที่ในหมู่บ้าน ประวัติบุคคลในชุมชน ประเพณีในชุมชน ก็คือให้ผู้อ่านน่ะได้รับความรู้จากการที่เราเขียนนั่นเองนะคะ 2ก็คือศึกษาเรื่องที่เขียนว่าเหมาะที่จะเขียนในรูปแบบใด เช่น เขียนเป็นนิทาน มีเหตุการณ์ตัวละครแทรกข้อคิด ข้อเตือนใจต่างๆ เขียนเป็นนิยาย เล่าความเป็นมาของสถานที่ เขียนเป็นสารคดีชีวประวัติของบุคคลก็ได้ หรือว่าจะเป็นประวัติของสถานที่ การปฏิบัติตนตามประเพณีที่เราสืบต่อกันมาเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ข้อ 3 เลย ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ และทำความเข้าใจกับเรื่องที่เราจะเขียน เช่น ศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ แหล่งความรู้ต่างๆ และนำมารวบรวมให้คำและสำนวนภาษานั้นสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง และศึกษาสาระสำคัญของเรื่องด้วยนะคะ 4 เลย เขียนลำดับเนื้อความ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งจะประกอบไปด้วยส่วนนำเข้าสู่เนื้อเรื่อง รายละเอียดของเรื่อง และบทสรุปของเรื่องนะคะ หรืออาจจะใช้เป็นแผนภาพความคิดในการจัดลำดับเหตุการณ์ หรือจัดลำดับข้อความในเนื้อเรื่องก็ได้นะคะ ต่อมาข้อควรคำนึงเลย ของการเขียนเล่าเรื่องนะคะ 1. เลือกเนื้อเรื่องหรือเหตุการณ์ที่เราสนใจ และเขียนเล่าเรื่อง โดยนำเสนอความคิด ความสำคัญที่เชื่อมโยงความคิดต่อเนื่อง เป็นเรื่องเดียวกัน และไม่เขียนวกวนซ้ำไปซ้ำมานะคะ 2. เรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจจะตั้งแต่เริ่มต้นนำเรื่องไปสู่เหตุการณ์ที่น่าประทับใจ แล้วจบด้วยการสรุปให้ข้อคิด ข้อเตือนใจหรือว่าข้อเสนอแนะต่างๆ หรืออาจจะเป็นการทิ้งให้คิดในตอนจบเรื่องนะคะ ข้อ 3 เลือกใช้สำนวนภาษาให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่อง นักเรียนจะต้องเลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมนะคะ 4. เขียนสะกดคำใช้เครื่องหมายต่างๆ จะต้องเขียนให้ถูกต้อง แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องการเว้นวรรคด้วยนะคะ ข้อ 5 ผู้เขียนจะต้องเขียนด้วยลายมือที่สวยงามทำให้ผู้อ่านอ่านได้ง่าย แล้วก็จะต้องรักษาความสะอาดของหน้ากระดาษไว้ด้วยนะคะ ก็จบลงไปแล้ว เรื่องการเขียนเล่าเรื่อง ต่อมาครูจะสั่งงานก็คือให้นักเรียนเขียนเล่าเรื่องในช่วงปิดเทอมของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยพบอะไรบ้าง ไปทำอะไรบ้าง ไปเที่ยวที่ไหน ให้นักเรียนเขียนมานะคะ 1 หน้ากระดาษ A4 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ส่งในลิงก์ Google Classroom เหมือนเดิมนะคะ ครูแปะไว้แล้ว ให้นักเรียนเขียนส่ง1หน้ากระดาษ เรื่องปิดเทอมของฉันก็ได้ตั้งชื่อเรื่องด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำในช่วงปิดเทอมว่านักเรียนเจออะไรมาบ้างนะคะสำหรับวันนี้ ครูขอจบการสอนได้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ